ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะอยู่กับผม XZEEN TV นะครับโอเคคลิปนี้ผมก็ไม่ได้จะมาแนะนำ trick เกี่ยวกับ Free Fire แต่อย่างใดนะผมแต่จะมาแนะนำ trick เกี่ยวกับการเรียกใช้คำสั่งใน Windows เพื่อเล่นเกมนั่นเองผมนะก็มีผลกับเกม Free Fire และมีผลต่อ frame rate มีผลต่ออะไรหลายๆอย่าง performance ในเกมนะผมทำให้เราเหมือนได้เครื่องใหม่มาเลยผมถ้าเราปรับงี้สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะผมมีหลายคนที่ยังไม่รู้นะซึ่งผมรู้มาเนี่ยที่มีเข้ามาหาผมมาสอบถามผมเนี่ยมีหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าการทำแบบนี้แล้วมันดีต่อเครื่องนะผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม XZEEN TV ด้วยนะผมขอบคุณมากๆนะผมนะขอบคุณที่ให้กำลังใจและกดไลค์กดแชร์กันนะฮะโอเคนะครับผมนะมีที่ดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำนะครับผมนะก็ไม่ได้ปิดคลิปแต่อย่างใดนะฮะแต่ผมจะมาบอกวิธีทำด้วยแล้วกันนะผมว่าทำอะไรบ้างเกี่ยวกับ Windows ในการใช้แล้วมันดียังไงแล้วมีตัวไหนบ้างอย่างวันนี้ผมจะบอก2คำสั่งหลักๆนะครับผมนะจะเป็นคำสั่ง Ultimate Performance นะครับผมโหมดนะฮะใน Windows นั่นเองกับ Windows 10 กับ Windows 11 เนี่ยจะใช้แบบเดียวกันเลยนะครับผมคือคำสั่งนี้นะผมนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไงผมแล้วก็เรียกใช้คำสั่ง Windows PowerShell นั่นเองในการปรับนะครับผมตอนเราเล่นเกมเราสามารถปรับก่อนที่จะเล่นเกมปิดเครื่องเปิดใหม่แล้วก็มาปรับอีกอะไรแบบนี้ผมนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำยังไงนะผมนะไปนะผมอย่างแรกเดี๋ยวเราจะไปที่ คำสั่ง Ultimate Performance กันก่อนนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์ตัวนี้ไว้นะผม คือไฟล์แบบว่า ไฟล์ที่แบบว่าเขียนคำสั่งไว้ผมให้เพื่อนๆโหลดกันไปนะผมใน Medium ไฟล์นะผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะผมนะผมจะใส่ Medium ไฟล์ให้เพื่อนๆไปโหลดนะครับผมนะให้น้องๆหนูๆไปโหลดกันนะครับผมดูผมอธิบายแล้วก็จะเข้าใจเองนะครับผมนะแล้วผมจะสาธิตดูมันเป็นยังไงแล้วก็ทำให้เหมือนได้คอมใหม่ยังไงครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยปรับนะฮะโอเค ทีนี้ พอโหลดมาแล้วเนี่ยจะได้ไฟล์ตัวนี้มาผมให้ Copy ตัวนี้ไปนะครับผมอย่างแรกนะผม Copy มานะครับผม พอ Copy มาแล้ว ให้ไปที่รูปแว่นขยายผม พิมพ์ว่า com นะฮะ mand นะครับผมนะแค่นี้มันก็จะขึ้นตัวนี้มาผมคือ command นะครับผมนะคำสั่งเรียกใช้คำสั่งนั่นเองให้เราคลิกเข้าไปนะผม แล้วกด Ctrl คาไว้แล้วกด V นะครับผมเพื่อวางนั่นเองคือ Ctrl V นะคนนะแล้วก็กด Enter ไปเลยนะครับผมนะ ก็เปิดใช้คำสั่งนะผมพอกด Enter ไปแล้ว ให้เข้าไปตรงนี้นะผมพิมพ์ไปว่า contro นะครับผมนะ L Control นะครับผมมันก็จะขึ้น Control Panel มาผมเข้าไปนะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผม เลือก Reg Icon นะผมแล้วก็ไปที่ Power Option นะฮะ ถ้าใครยังมันจะขึ้นตรงนี้เป็น balance กับอะไรสักอย่างให้มาคลิกตรงนี้นะนี่ครับผมตรงเมาส์ผมสีเขียวนี่ฮะคลิกไปนะผมแล้วมาเลือก Ultimate Performance นะครับเป็นอย่างนี้นะผมนะผมจะให้ดูตรงนี้นะผมว่ามันเป็นยังไงนะผมถ้าอยากรู้ว่ามันมีผลยังไงต่อ Windows นะผมให้มาคลิกที่รูปแว่นขยายนะผมพิมพ์ไปว่า TASK นะผม แล้วเข้าไปที่คำว่า Task Manager นะผมเข้ามานะฮะ แล้วดูตรงนี้นะผมคลิกไปที่ Performance นะครับผมนะถ้าของใครเป็นภาษาไทยจะขึ้นว่าประสิทธิภาพนั่นเองนะ ให้ดูกิกะเฮิรตซ์ของเรานะผม speed กิกะเฮิรตซ์นะครับผมนะ คือถ้าเราเล่น balance อยู่เนี่ย ต่อให้คอมเราจะแรงแค่ไหนนะครับผมถ้าเราเลือกโหมด balance เนี่ย หรือว่าคอมระดับกลางแค่ไหนมันก็จะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะทุกคนนะ อย่างที่เราแบบว่าสมมติเราไม่อยู่ในเกมแล้วเราเข้าเกมมาเนี่ยมันก็จะแบบ มันจะยังไงทุกคนมันทำงานไม่เต็มที่ทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันจะลดกิกะเฮิรตซ์ลงนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมแล้วผมเข้าเกมไปนะผม คือมันจะไม่คาตลอดทุกคนมันจะไม่ทำงานเต็มประสิทธิภาพตลอดนะฮะ เห็นไหม มันจะค่อยๆขึ้นมาเหมือนมันจะเลือกใช้ให้เราแต่เราจะเลือกให้มันคาแบบนี้ตลอดนะผมคือคาแบบเต็มประสิทธิภาพของเรานะผมนะ ทีนี้ผมจะให้ดูว่า มันมีผลยังไงนะผม กับเกมนั่นเองนะผมในการเลือกโหมดUltimate Performance นะผมให้ทุกคนเลือกไปที่ Ultimate Performance แล้วกันนะฮะ เพื่อที่จะได้ผลดีต่อ frame rate ของเรานั่นเองนะครับผมนะ ผมขอเข้าไปต่อนะ ผมจะเลือก Ultimate นะผม อย่างนี้ผมเล่นนะผมนะ ทีนี้ มันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งนะครับผมอันนี้ไว้ก่อนนะฮะ คือคำสั่งเรียกใช้ Windows PowerShell นั่นเองนะผมนะคือคำสั่งนี้นะทุกคนนะ นี่ ก๊อปไปเลยนะผมก๊อปมานะฮะ Copy คำสั่งนี้จะใช้เฉพาะตอนเล่นเกมนะทุกคนตอนที่เราจะ เล่นเกมอะไรสักอย่างนะผมแล้วเราอยากปิดการทำงานเบื้องหลังต่างๆนะผมโดยที่เราเข้าเรียกใช้คำสั่งนี้นะผมทำทุกครั้งเวลาเราเล่นเกมนะผมนะ แค่นั้นเองนะผมเวลาเราเปิดเครื่องเราก็ไม่ออกมันก็ไม่ไปไหนนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำยังไงผมไปที่รูปแว่นขยายนะ พิมพ์ไปว่า Windows นะผม WINDOWS นะผมเว้นวรรคนะครับผม Space Bar นั่นเอง POWERSHEL นะฮะWindows PowerShell ผมนี่มันจะขึ้นตรงนี้มาครับผมเป็นสีฟ้านะผมให้เราคลิกเข้าไปเลยนะผมนะ ทีนี้เราก็จะอยู่หน้าเรียกใช้คำสั่งนะผมจำที่ผมให้ก๊อปตรงนี้ได้ไหมฮะนี่ ที่ให้ก๊อปมานะผมนะ ก๊อปมาเลยนะผม แล้วก็ มาตรงนี้นะผมตรงคำสั่งนั่นเองนะ ให้เรากด Ctrl V วางไปนะผมนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะผม กด Ctrl V วางแล้วกด Enter นะครับ พอกด Enter แล้วถ้าเกิดใครขึ้นให้กด Yes ก็กด Yes ไปนะครับผม เราเปิดใช้เรียกใช้คำสั่งนั่นเองนี่มาแล้วฮะ มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะทุกคนนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะปรับตัวไหนบ้างนะผมที่จำเป็นต่อการเล่นเกมแล้วก็แบบว่าเราอยากปิดแอปเบื้องหลังต่างๆเลือกใช้โหมดที่ ให้คอมเราได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะทุกคนนะ อย่างแรกนะครับผม ให้มาตรงนี้ผมนี่ มันจะมี Balance Mode กับUltra Power Mode ให้เลือก Ultra Power Mode คลิกไปเลยครับผม ปั๊บ แล้วมาดูอันที่ 2 นะครับผม ให้เลือก Fast Animation นะฮะ คือประสิทธิภาพกราฟิกนั่นเองทุกคนนะ อ่ะ อันนี้ก็ จะเป็นเกี่ยวกับOneDrive นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมนะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะผมอ่ะทีนี้ ให้มาดูหัวข้อฝั่งขวานะครับผม อันนี้ครับผม Cortana นี่ครับไม่จำเป็นครับ disable ไปเลยนะฮะ แล้วก็ Action Center คือเกี่ยวกับ Center ต่างๆนะครับผมนะ disable ไปเลยนะครับผมนะ อ่ะ แล้วก็ Windows Background App นะครับผมนี่ไอ้พวกหลังๆเบื้องหลังต่างๆนะครับผมที่ทำงานอยู่ตอนนี้ปิดไปเลยนะผม ปิดไปเลย แล้วก็ Time Resolution นะครับผมน่าจะเป็นเวลาเกี่ยวกับ เวลาหน้าจออะไรเงี้ยผมนะ ผมจะ enable นะฮะ นี่เห็นไหมเราจะได้ค่าต่างๆที่ดีขึ้นนะผม แล้วก็ อันนี้คือ delete temp file นะผม คือไฟล์ต่างๆที่แบบ เราจะ delete นะผม คือแบบที่มันเหมือนคล้ายๆการเคลียร์แรมมันทุกคนนะ คล้ายๆประมาณนั้นผม นะแค่นี้เองครับผม ทีนี้เราก็เลือกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำยังไงผมไม่ใช่ว่าเรา restart แล้วมันจะได้นะผมเราก็แค่ กด ย่อลงไปครับผมแค่นี้ครับผมแล้วก็ไปเล่นเกมอะไรของเราตามปกตินะครับผมนะ แค่นั้นเองผม พอเวลาเราจะเล่นเกมเราก็เรียกใช้คำสั่งนี้ เข้ามาเรียกใช้ทุกครั้งนะผมเพราะว่าถ้าเราออกมันจะหายไปนั่นเองนะทุกคนนะมันไม่ได้อยู่ตลอดไม่ได้ restart แล้วก็ จะเปิดมาแล้วมันใช้ตลอดอะไรเงี้ยครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผม มี trick ดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำวันนี้เรียกว่าจะมาแนะนำ trick ในการ ใช้ Windows เลือกใช้โหมดใน Windows สำหรับเล่นเกมนะผมต่างๆ มากมายนะผมที่มันมีผลต่อเรานะผมนะสำหรับใครที่คอมไม่แรงอาจจะไม่รู้วิธีปรับแบบนี้ พอปรับแล้วเหมือนได้คอมเครื่องใหม่มาเลยนะฮะสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้ผมเคยเห็นหลายคนแล้วนะผมอย่างเช่นคนอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น มีคนนึงอยู่ clan ดังๆนะผมนะแต่เขาไม่รู้เรื่องคอมเลยอะไรเงี้ยพอเขารู้เรื่องนี้ไปก็บอกเฮ้ยพี่เหมือนได้คอมใหม่เลยอะไรเงี้ยผมนะโอเคขอบคุณคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย